ที่ทีมงานเฮาเดินทางเข้าไทยนี่ก็เพื่อที่จะไปหับบักบ้าน ตัวนี้เป็น
ป้ายเปิดงาน
ป้ายที่จะใส่ในพิธีเนาะ เพราะว่าทางปีน
นี่เบิ่งมาบ้านก่อน
อันนี้แม่นชุดกีฬา
นี่ก็เครื่องเสริมพัฒนาการสำหรับเด็ก
ตัวนี้เป็นเครื่องที่ว่า
สั่งมาแต่ vientiane กัน
ใส่ในการเรียนการสอนของนักเรียนอนุบาล เป็นจะได้โรงเรียนกับตังใหม่
ตอนนี้ทางโรงเรียนเพิ่น ต่อสายไฟมาเลยพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel แนะนำตัวแหน่
สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้กามาแพ็คเครื่องกับเอื้อยทิพย์เนาะ
เป็นคลิปแรกเนาะที่ว่าเราอยู่ บ้านพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐที่ว่าได้อยู่บ้าน แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายของการเตรียมงานก็คืองานเปิดโรงเรียน งานมอบหับโรงเรียนประถมโนนสว่าง ซึ่งทางทีมงานก็ได้กะเกียมไปบางส่วนแล้ว แล้วก็สิได้ จัดเครื่องในมื้อนี้เพื่อที่จะเก็บงานให้ทันมื้ออื่นตอนเช้านั่นเองพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 10 ตุลาเนาะ งานแม่นเริ่มวันที่ 11 ตุลา ซึ่งเครื่องที่เฮาจะมาให้พี่น้องเบิ่งในตอนนี้มีหยังแหน่ ในนี้ก็ จะมี ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่ง
แม่นมักบ้าน
บ้าน ปักบ้านแล้วก็ตะนาง
เนาะมักบ้านนี่สั่งจากกรุงเทพส่งมามุกดาหารมาหาลุงบุญเลิงที่ทีมงานเฮาเดินทางเข้าไทยนี่ก็เพื่อที่จะไปหับบักบ้านนี่ก็เลยเดินทางไปหับต้นไม้เลย สั่งมาบ้านมาแต่ไทยเพราะว่า สุดก่อนเฮาก็สั่งมาแต่ไทยให้โรงเรียนมศโนนสว่างสั่งรอบนี้แม่นสั่งมาให้โรงเรียนประถม แล้วก็สั่งแล้วเนาะทางทีมงานเฮาก็เดินทางกลับไปเอา แล้วก็ต่อมาแม่น ป้ายนี่แหละแม่นทิพย์ ดีไซน์หรือว่าออกแบบแล้วก็ส่งให้ทาง vientiane มื้อที่จะเดินทางไปอะนะก่อนมื้อหนึ่งวันที่ 4ส่งให้เพิ่นเรียบร้อยเนาะให้เพิ่นปิ้นแล้วก็ส่งมาบ้านให้ แต่ว่า มื้อวานนี่เพิ่นหาก็ได้ปิ้นแล้วก็เกือบส่งมาบ่ทันแล้ว ธรรมดานะป้ายต้องฮอดพี่ มื้อนี้ แต่ว่าต้องส่งมื้อวาน แต่ว่ามื้อวานเขาว่าสิส่งบ่ทันสิขอส่งมื้อนี้ แล้วทีนี้ก็เลยทิพย์ก็โทรหาหัวหน้าใหญ่แล้วทีนี้เพิ่นก็แก้ไขให้ด้วยการฝากรถเมล์มาฮอดมื้อเช้านี้ก็ได้หลายต่ออยู่พอสมควรพี่น้องจ่ายค่าขนส่งก็หลายต่ออยู่อันนี้สำหรับเรื่องป้ายส่วนราคาอื่นๆเฮาสิสรุปนำหลังเนาะ ต่อมา อิหยังนั่น
อันนี้เป็นการเรียนการสอนเสริมพัฒนาการของเด็กก็คือมีจะเป็นแผ่นบอร์ด สี่เหลี่ยม มี A ก็คือมีโตภาษาอังกฤษ มีตัวเลข แล้วก็มีกคคที่เป็นภาษาลาว แล้วก็จะมีแผ่นสี่เหลี่ยมตัวใหญ่เนาะ
แล้วก็ต่อมามีสุดกีฬาเนาะสุดกีฬาทำอิดว่าสิซื้อจากขอนแก่นมาเนาะแต่ว่าอยู่พุ่นสุดเท่าใดก็คันต่ำ100แต่ว่ามันบ่มีเป็นทีม
ชุดกีฬา แม่น
มันบ่ครบทีมเนาะพี่น้องแต่ว่าอยู่นี่หันเฮามาซื้อเฮาเคยซื้อหันซื้อเป็นทีมแต่ว่าอันนี้หันซื้อจากในเมืองมาเลยเนาะบ่ได้ซื้ออยู่บ้านเฮาได้บ่ฮู้ว่ามันสิตกตัวหนึ่ง30,000 ทั้งหมดแม่น 720,000อ่ะตัวนั้นอ่ะอื่นๆเดี๋ยวเฮาสิสรุปค่าใช้จ่ายทีหลังเพราะอันนี้เป็นเกียร์หอซื่อๆไวนิลแม่นอยู่หลุมพุ่นเอาออกเลยก็ได้นี่เอาออกทางข้างบ่ได้บ่เดี๋ยว
ตัวหนึ่ง 30,000
FC ถามหาบัวคำบัวคำเพิ่นพักผ่อนอยู่ทางด้านนอก
มาถามอยู่ว่าจักโมงสิแพ็คเครื่อง
บัวคำบ่บัวคำท่าแพ็คเครื่อง
เอออันนี้ป้ายอันนี้
อ่ะ จับดูนี่ตัวนี้เป็น
ป้ายเปิดงาน
ป้ายที่จะใส่ในพิธีเนาะอ่ะอันนี้แม่นเฮาสิได้ถือไปติดเลยเนาะป้ายนี่
โดยเอาไปเต็งเรียนลูก
พิธี
อ่านมึงดูถืออยู่บ่
มอบรับอาคารเรียนหลังได้รับการปรับปรุงใหม่โรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านโนนสว่างเมืองชนบุรีแขวงสะหวันนะเขตสนับสนุนโดยแฟนคลับช่อง YouTube Thip Channel พี่น้องลูกหลานทั้งภายในและต่างประเทศครั้งวันที่
ได้อยู่เนาะ
11 ตุลาปี 2024
อ่ะ
เอาไว้คือเก่ามาเฮามาเบิ่งตัวนั้นบัดนี้
ตัวนี้
เพราะว่าทางปีน
<laughs> เอาไป
อ้าวนี่ก็คือแผ่นป้ายของเฮาพี่น้องเอาอ่านสิแม่น้องนิว
โรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านโนนสว่าง เมืองชนบุรี แขวงสะหวันนะเขต โครงการปรับปรุงอาคารเรียนโบกและสาโบกและทาสีวันที่24เดือน1 2024ถึงวันที่26เดือน2 2024งบประมาณการก่อสร้างแม่น31,506,000กีบกับ 87,818 บาทและก็250 ดอลลาร์รวมเข้ากันทั้งหมดได้ประมาณ93,999,000กีบ
คือบ่ใส่เป็นว่า94ล้านเลยเนาะ <laughs> อัน
ตัวเลขมีแต่เก่ากับเก่า
ตอนนี้แม่นรวมทั้งซีทั้งโบกทั้งที่ FC ต่างประเทศทั้งที่อยู่ไทยแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนสมทบมาแม่นรวมได้แม่น93,999,000กีบไล่ตามเรทก็คือ647เด้อพี่น้องถ้าแม่นไล่เรทปัจจุบันนี่น่าจะ
100กว่าล้าน
100กว่าล้านเนาะมา
อ่านเบิดบ่นี่
อ่านแต่ FC
ยอดยงมานี่ก็มันก็สิได้อ่าน
2 ล้าน
2,300,000 หึเอาเข้าบ่ได้แกะให้บ่
หึ
อันนี้บ่ได้แกะบ่
แก่ยัง
2,300,000
2,300,000บ่
6,000มันลืมแกะอันนี้หั่นบ่
บ่ได้แกะติบ่ได้
2,306,000เนาะนี่ผิดตัวหนึ่งเลยนี่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะเพราะว่ายอดถ้ามันถูกแหละอันนี้ปลายติดแล้วก็
แต่ว่ายอดรวมถือบ่
ถูกทานจันทร์พร้อมญาติพี่น้อง5,600,000กีบยาปะผู้ทอน4 ล้านกีบนางเพชรสมัยพิมมาสอน500,000กีบนางสุนารีเทพทองแสน500,000กีบทานไม้นิติพล600,000กีบทานแอ้น้อย4,400,000กีบพระเดชพระคุณพระราชบัณฑิต 6,000 บาททานศักดิ์สิทธิ์น้ำโศก500 บาททานธนาพลธนาวงศ์วานิช2,000 บาททานวิละ1,600 บาทหลวงปู่ผู้ไทย5,000 บาทพอสุก1,500 บาทหลวงตาเหล็ก999 บาทพอประดิษฐ์สกลปิญญาวงศ์2,000 บาททานสมานบำรุงน้ำ400 บาทเฮียอ้วน5,000 บาทแม่พูนสุกไปเอาน้ำพอไปแม่พูนสุก1,000 บาททานมนุนเสียงไซ500 บาทแม่เจียมใจหลวงตาดวง3,000 บาทพระอาจารย์ธนากร10,000 บาททานคอนสี520 บาทพระมหาณัฐวุฒิกุศลจิตโต3,000 บาทพระอาจารย์สมบัติคำดี530 บาททานธนากร1,000 บาทลุงคือ50 ดอลลาร์แม่พุทธวันพอทรงควันเพชร200 ดอลลาร์หันอันนี้เด้หมดบ่
หมด สาวพอ FC เนาะส่วนชาวบ้านบ้านเฮาก็สิอยู่ในนี้หมดเนาะแต่ว่าเพิ่นไกลไปมาโรงเรียนสามารถมาอ่านได้ถ้าอ่านมันก็หลายเติบอยู่
ตอนนั้นเจ้าภาพสี
ทางนี้ก็จะเป็นเจ้าภาพสีเนาะก็มีรายชื่อเจ้าภาพสมทบทุนทาสีก็มีรายชื่อเจ้าภาพสีมูลค่าแม่น30,160 บาทมีพระเดชพระคุณพระเทพวชิรปโมกข์จากวัดตีทศเทพแล้วก็มีพระเดชพระคุณพระราชบัณฑิตจากวัดธาตุทองแล้วก็คุณแม่นสายบุญแล้วก็คุณแม่ตุ๊กลูกศิษย์พระอาจารย์ส่วนพระครูสุธีวัดสารพรสวยค่ะคนส่งที่ว่าตอนนั้นแม่นคนซีจากกรุงเทพมาเนาะเพิ่นสวยค่ะน้ำมันรถมาอยู่ 2,000 บาทแล้วก็สำหรับเจ้าภาพให้งานทาสีก็จะมีมูลค่า 11,000 11,109 บาทก็มีแม่จิ๋ว 1,000 บาทพระเดชพระคุณพระราชบัณฑิตอีกเนาะ 6,000 บาทคุณพ่อซัดไส้ 1,000 บาท FC ไทยอันนี้แม่นลูกศิษย์ของพระอาจารย์สมัติตอนนั้นบ่จื่อชื่อเพิ่นเพราะว่าตอนนั้นบ่ได้อ่านชื่อเนาะ
แม่นแล้ว
แล้วก็มีหลวงตาเหล็ก 1,099 บาทแล้วก็จากการไลฟ์สดอีก10 บาทแล้วก็อันนี้แม่นรายชื่อที่ปรึกษาแล้วก็ทีมงานทาสีสำหรับเรื่องป้ายเนาะพี่น้องมาเบิ่งตัวที่นี่เบิ่งมักบ้านก่อน ซึ่งงบนี้ก็มาจากพี่วรันฝั่งไทย 1,000 บาท แล้วก็มาจากเมกาเนาะก็คือ400 ดอลลาร์ซึ่งแลกมาเป็นเงินบาทได้อยู่ 12,000 ปลายแหละรวมกันกับของพี่วรันพอดีเป็น 13,000 กว่า แต่ว่ายอดนี้
เออ 13,800
แม่นยอดนี้เดี๋ยวสรุปหลังแล้วงานทั้งหมดเลย
อุ้ย
อันนี้ซื้อมาอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนี่แหละ โอ้มีตะนางหอมบ่
เออก็เห็นอ่านในบิลก็มีแต่นางหยังวะ
เออเอาตะนาง
แต่นางแล้วก็นับเบิ่งดูหมักบานมีจักอัน
ตะนางบ้านจ้านี่ มาว่าน่าจะมี
อันนี้ห้า
10ถ้ามิดว่าสิสั่งให้นักเรียนอนุบาลพร้อมแต่มันบ่มีมักบานเนาะคนหน่อย
แม่นบ่หาบ่ หมักบาน 10 หน่วย
บาน10หน่วยบานตีห้า
ตะนางหนึ่ง
บานเตหาอันนี้เฮามอบให้เฉพาะประถม
ให้รวมเลย
เป็นรวมเลยอันนี้มักบานจักหน่อยเฮาสิเอาไปสูบอันนี้เฮาได้เอาขึ้นรถพร้อม
ของรวม
อันนี้แม่น ชุดกีฬาชุดกีฬานี่แม่นเฮาสั่งเฮาซื้ออยู่ในสวรรค์นี่เมื่อวานเขาก็ไปกับแม่น้องนิวร้านหายได้ออกมาส่วนน้องนีฟ้าวรถ <laughs> เครื่องเต็มรถบ่กล้าปะ
ชุดกีฬากะ
จะมีสองแบบ
มี สองสี
ให้เพิ่นใส่ให้เบิ่งมื้ออื่นเนาะอันนี้จะมีอยู่10 12ชุดต่อทีม
แม่น 12
รวมเป็น
สองทีมทีมละ12ชุด
24
24ชุด
เอาอันนี้สำหรับเครื่องกีฬาเฮาสิเอาไปไว้เลยบ่ หรือว่าเอาไปมื้ออื่น
เอาไปมื้ออื่นนะ
โอเค
ไปมาเซอร์ไพรส์เด็กหน่อย
เอา เฮาก็เตรียมอยู่เด้เด็กน้อยก็ลุ้นอยู่ว่า อันที่ทีมงานเคยสัญญาว่าสิแจกให้หลัง
ทั้งบ่ได้จะมาแจก
สิแจกชุดกีฬาให้ตอนที่ว่าเปิดโรงเรียนเพราะว่าตอนนั้นหั้นเฮาซื้อมาให้มศ.โนนสว่างเด้แล้วเพิ่นก็อยากได้
นี่ก็เครื่องเสริมพัฒนาการสำหรับเด็ก
ตัวนี้เป็นเครื่องที่ว่า
สั่งมาแต่ vientiane ตัวนี้
ใช้ในการเรียนการสอนของนักเรียนอนุบาลคือเราปรับปรุงแต่โรงเรียนประถมเลยพี่น้องแต่ว่าโรงเรียนอนุบาลเพิ่นก็ขอมาเนาะ นี่ก็เอาให้โรงเรียนอนุบาลพร้อมอยู่ใกล้กัน ซึ่งโรงเรียนโนนสว่างนี่ก็เป็นโรงเรียนที่ทางทิพย์แล้วก็ครอบครัวได้เข้าเรียน โอ้จะเป็นแผนแนวนี้บ่
แม่น
เอ้าคือมีตัวหนังสือภาษาจีนนำ
อันนี้หันตัวเลข เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ตัวเลขก่อน
เบิ่งตัวอย่างเบิ่งดู
ตัวเลขตัวนี้มันจะมีอันนี้เด้ ให้พร้อม
ให้ยัง
นี่เกาะกันลืมเด้เกาะนี่เด้
อิหยัง โอ้เกาะกัน
แม่นแล้วก็ตัวนี้มันจะมีแต่45แผ่นเพราะว่ามันมีสองด้านคือ0 0นี่เนาะตัวนี้เนาะเออแล้วก็นี่มันจะมีแบบนี้เลย
โอ้มี1 2 3อยู่ในหั้นเลย
แม่น เออ
เอาอันนี้เป็น
อันนี้ก็สามชุดเนาะ
เลขหนึ่ง
แม่น
เป็นตัวนับเลขเนาะ1 2 3 4 5ฮอดเท่าใด
แม่น ฮอด100
ฮอด100
เนาะแล้วก็
แต่เสียดายมันอยากแผ่นน้อยเนาะ
แม่นตัวนี้มันมีเป็นแผ่นน้อยแต่ว่าตัวนี้เป็นแผ่นใหญ่นี่
ตัวนี้เป็นหยัง
อันนี้จะเป็นกคคเนาะ อันนี้ก็สามชุดคือกันเพราะว่าอนุบาลเพิ่นมีสามห้อง
สามสุดนี่หมายถึงว่า อนุบาลมีสามห้อง
อนุบาลมีสามห้องเรียนมีสองแต่ว่า
มี
ชั้นเรียนมีเป็นสาม
โอเค
อันนี้ก็จะมีแบบนี้เนาะ
เด้เฮาหาแบบนี้เลยพี่น้องอยากมาให้
กอไก่
น้องๆเรียน ลืมสั่งมาให้น้องนิวเนยพร้อมเนาะอยู่บ้าน
แม่นเดี๋ยวยังบ่เห็นนิว
ນິ ວ ແບບ ນີ້ บ่นิว
นี่ เอาแบบนี้บ่ลูกเอาบ่ลูก โอเค มื้ออื่นเราไปเรียนเด้อลูกเด้อ โอ้ ตัวนี้กอไก่หอนฮอเฮือนกับสามสุดคือกันเนาะ
ອັນນີ້ເປັນ
แต่ว่าตัวนี้หันขากอยู่ได้มันเป็นนี่ดิมันมีนี่นี่อยู่นี่เป็นกอไก่ตัวใหญ่เนาะมีหูไก่แล้วก็อยู่ข้างล่างนี่ก็จะเป็นแบบกอไก่สะกดพร้อม
ພະຍັນຊະນະ ອໍ ຕົວນີ້ສຸດລະເທົ່າໃດກໍໄດ້
สุด125,000แต่ว่าเฮาสร้าง
ຕໍ່ ຫ້ອງບໍ່
บ่
ສຸດ ຕົວນີ້ແມ່ນຕົວໃດ ສຸດຕົວນີ້ແມ່ນ ດຽວເຮົາສະຫຼຸບທີດຽວແລ້ວກະເພື່ອ FC ທ່ານໃດທີ່ວ່າຢ
สุด แม่น อยากสมทบอีกก็จังนั่น
າກ ສົມທົບເນາະ ສຳລັບໂຮງຮຽນຕໍ່ໄປ ເພາະວ່າມີຫຼາຍໂຮງຮຽນທີ່ຄິດວ່າ
ยังบ่ทันมีดอก
ໜ້າ ຈະຂາດໝົດທຸກບ່ອນ ເພາະວ່າເທົ່າທີ່ເຫັນເພິ່ນຈະມີແຕ່ແບບສອນ ແຕ່ວ່າແບບນີ້ຫັ້ນນະ ຈະບໍ່ມີທີ່ວ່າທາງຫ້ອງການສຶກສາເພິ່ນແຈກอะເນາະ ເພິ່ນຈະແຈກແຕ່ເປັນປຶ້ມແບບຮຽນແມ່ນບໍ່ນີ້
แม่น
ແຕ່ວ່າຖ້າແບບ ນີ້ຕ້ອງໄດ້ ຊື້
อันนี้หัน เดี๋ยวนี้คนเพิ่นแบบ
ຮຽນແບບໃໝ່ລະ
เรียนแบบใหม่สร้างมาเพื่อขายให้แล้วก็ให้เด็กน้อยได้เรียนหั้นนะส่วนหลายก็บ่ต้องไปเรียนอยู่โรงเรียนเลยซื้อแบบนี้มาเรียนเด้อันนี้เป็นตัวภาษาอังกฤษเนาะ
ແມ່ນ ນີ້ເດ້ ໃຫ້ ນັກໜ້ອຍໄດ້ຮຽນໄປພ້ອມ
จะมีแบบนี้ นี่เนาะ
ນີ້
เวลาครูเพิ่นสอนเนาะเพิ่นก็สิเป็นอันนี้แม่นหยังอันนี้แม่นหยังเนาะสาวเคยเห็น
ດຽວມື້ອື່ນ ເຮົາ ຖ້າເບິ່ງ ຫຼືວ່າ ມື້ຕໍ່ໄປ
เฮาเคยเห็นในอันเฮาเคยเห็นในอิหยังก็แบบ TikTok เห็นใน Facebook อิหยังต่างๆนะจะประมาณนี้เนาะที่ว่าโรงเรียนในเมืองเพิ่นใช้สอนหั้นนะแต่ว่าบ้านเฮายังบ่ทันมี
ນີ້ ອັນນີ້ກໍສາມສູດເນາະ
แม่นอย่างละสาม
ຕົວນີ້ກໍສາມ ຕົວນັ້ນ ຕົວເລກ ຕົວນີ້ກໍໄກ່ ຂ ໄຂ່ ຮອດ ຮເຮືອນສາມ ນີ້ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ຕົວນີ້ A B C ນີ້ກໍໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ຕົວນັ້ນກໍຕົວເລກໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ອ້າວ ຖືວ່າຄົບຖ້ວນເນາະ ມາຍັງເຫຼືອແຕ່ຂະໜົມເນາະບັດນີ້
สาม
แม่นอุ้ยขาบวง
ເຮົາເຄີຍສັນຍາກັບເດັກນ້ອຍວ່າ ຖ້າແມ່ນຄົນໃດທີ່ຮ້ອງ ເພງ
อ่ะเดี๋ยวจะเอาใส่ให้นะ
ຊ່ອງທິບໄດ້ເນາະ ກໍຄືນ້ຳໃຈເພື່ອລາວຈະມີລາງວັນໃຫ້ ມາເບິ່ງມື້ອື່ນວ່າຊິມີຄົນຮ້ອງໄດ້ບໍ່ ຈົບເພງບໍ່
จักจื้อหรือบ่ว่าต้องฮ้องเพลงหั้นนะ
ເຮົາກໍ ຈະ ຈົ່ງງົບຈຳນວນໜຶ່ງເພື່ອເຮັດກິດຈະກຳໃນສ່ວນນັ້ນ
เออไว้สอนไว้แบบว่า <laughs> ทีมงานก็จักจื้อหรือบ่เพลง <laughs> เฮาบ่ได้
ໂອ້ ຍັງບໍ່ໝົດເນາະ
เปิดวงดน
ຍັງ ອີກ ຕົວນີ້ ແມ່ນໂຕແຜ່ນຕິດຝາພີ່ ນ້ອງ ເມື່ອກີ້ແມ່ນແບບການຮຽນ ແຕ່ວ່າຕົວນີ້ຫັ້ນເປັນ
ยังอีก แม่น อันนี้ก็เรียนคือกันแต่ว่ามันเป็นรวมหั้นนะ
ຮຽນ ແຕ່ແບບ ຕິດ ຝາ
มันจะมีลายมันเป็นคำศัพท์แล้วก็เป็นลายเดียวถ้าเบิ่งเนาะแม่มิวก็บ่ช่างอธิบายมันอันนี้หมดเลย
ว้า ขนาดเขาห่ออย่างดีเลยนี่
นี่มันจะมีบอกนี่
นี่ เอาแผ่นที่หนึ่งเอาไปเลย
แผ่นที่หนึ่ง
โอ้เขาใส่ซ้ำเลยบ่
อุ้ย แม่นเรียงกันซ้ำเลยดิเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ
เอาออกก็ได้ เอาออกก็ได้
บอกมันครับ
เอาออกไปเลย
แผ่นที่หนึ่งนี่มันจะบอกดิอวัยวะต่างๆมีหยังแน่ผมเนาะหัวดั้งตาปากลิ้น
มีทั้งภาษาลาวภาษาอังกฤษเนาะ
แม่น
เอาโอเค
นี่
เอาไปแผ่นต่อไป
ก็จะมีสามสูตรคือกันเนาะออกไปเลยตัวกะตัวนี้ก็จะเป็น
อันนี้แม่นรูปเลขาคณิตต่างๆเดเครื่องหมาย
รูปเนาะ มีรูปหยังนี่รูปจัตุรัสรูปสามเหลี่ยมรูปสี่แจขนานเนาะก็สามสูตรคือกัน แล้วก็
ตัวนี้
ตัวนี้สี
ก็จะเป็นสี
สีต่างๆ
โอ้เพิ่นใส่ทั้งภาษาลาวภาษาอังกฤษเลยเนาะ
สามจุดคือกัน
สามสูตร
อันนี้จะเป็น แม่สะกด แม่สะกดก็คืออะอาอิหยังหั่นเนาะ
สระ สระ
สะกดเด้เขียนอ่านอะอาอะอังอิหยัง
สระเอาไป มีสามสูตรคือกัน
ครบแล้วบ่สามสูตรตัวนี้
เอ๊ะคือเห็นแต่ซอง
เป็นแต่ซองเนี่ย
ตัวนี้เด้
เกินสอง
ลืมแล้วนี่เนาะ
เดี๋ยวนับเบิ่งก่อนดู เบิ่งก่อนดูกวดเบิ่งดู ว่ามันลงออกไปนำตัวก่อนนะบ่
อ้าวคือมีแต่ซอง เบิ่งดูต้นนั้นเด้
บ่เบิ่งตัวที่ออกมานำลังล่าสุดดู อย่ามันลงมานำกันครบแล้วบ่ตัวนี้
ตัวนี้
เออส่งมาให้บ่ถือนี่
เออนี่เด้นี่พี่
ถือว่า
นี่อยู่นี่อยู่นี่อันหนึ่ง
เอาเห็ดเป็นหมวดมันโลด บัดนั้นเราก็แยกเป็นห้องแต่ละห้องเลย
นะเขาน่าจะจับแยกเป็นสามสุดเลยเนาะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวเขาจับแยกก็ได้เดี๋ยวเขามาเบิ่งให้มันครบก่อน
ให้มันอยู่เป็นหมวด ตัวนี้
ตัวนี้ อิหยังอันนี้
นับเลข1 500 โอ้นี่เด้ 1 500
นับเลข โอ้ นี่ก็สามสูตรคือกัน
อันนี้เฮา
เดี๋ยวเขาจังจัดก็ได้อันนี้ เดี๋ยวเขาเบิ่งตัวนี้ก่อน อันนี้ก็สามสูตร อันนี้ก็คือสูตรคูณ นี่
บางสูตรเลขคูณ 1ฮอด10
ฮอต บาง10สามสูตรคือกัน แล้วก็อันนี้แมน หยังนี่ สัตว์เนาะ
รูปสัตว์ต่างๆมีทั้งสื่อเป็นภาษาลาวแล้วก็อังกฤษ
สัตว์ต่างๆแม่น
ไป
สามสูตร แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นพืชผักเนาะ ผักต่างๆมีภาษาลาวภาษาอังกฤษ
ผักเนาะเขาเห็นไหม
แม่น
ให้มันอยู่นำกันหมวดเดียวกัน
อันนี้ก็ชื่อหมากไม้ ชื่อหมากไม้ต่างๆ
ต้น
ชื่อหมากไม้เนาะตัวนี้ แล้วก็ อิหยังเนาะตัวนี้ โอ้พยัญชนะอันนี้ เข่าพยัญชนะเขาในภาษาลาวมีทั้งหมด27โตวก็คือพยัญชนะลาวนั่นแหละเนาะแล้วก็มีตัวผสมอีก6โตวพอดีรวมเป็น33
อ้าวนี่เด้พี่น้องพยัญชนะภาษาลาว
สื่อแบบนี้เมื่อเฮียน
FC ถามเด้เอาตัวนี้มากางให้เบิ่งเลย
อันนี้ก็คือภาษาอังกฤษเนาะนี่ ครบ เบิด
A B C D
มีทั้งภาษาลาวแล้วก็ภาษาอังกฤษ
สามคุณนะลายเติบอยู่เด้
แล้วก็ตัวนี้สระเนาะนี่สระในภาษาลาวก็คือครบหมดบัดนี้12ชุดเนาะเอ้ย 12 แผ่นแม่น
สระบ่ เอาตัวนั้นตัวสะกดตัวนี้แม่นจึงแม่นสระ
แม่น สระตัวนั้นสะกดก็คือเอาสระไปผสมกับพยัญชนะออกเสียงหั่นเด้สะกดอันนี้สระซื่อๆถือว่าครบเนาะ
สุดหนึ่งมี12แผ่น
แม่นชุดหนึ่งมี12แผ่น
สุดหนึ่งเท่าใดเขาบ่ได้ไล่เป็นสุดนั่นนี่แม่นบ่พอเฮาไล่สองเทื่อ
บ่แม่นเบิ่งเด้อชุดหนึ่งหันมันถูก310,000เนาะ
ตำอีทันตีแล้วเฮามาสั่งตัวติดฟ้าตัว
แม่นมันถูก310,000มันถูก310,000แล้วบัดนี้310,000แหละเพิ่นเอานำแต่900,000แต่ว่าเราจ่ายเป็นเงินบาทมันก็ถูกอยู่1,375ประมาณนี้แหละคือว่าแม่นต่อชุด
ต่อสุดหนึ่งบ่ ต่อสุดหนึ่งได้ทั้งหมดเลย
เอ้ย สามชุดหัน900,000หั้นนะพัน
โอ้สามสุด
แม่นสามชุดหันมันถูก930,000แล้วเพิ่นลดให้900,000เทื่อที่หนึ่งแม่นบ่แล้วบัดนี้ต่อมาหันสูตรตัวนั้นหันมันถูกเท่าใดก็ 300,000เท่าใด
โอ้ยต้องไปไล่บัดเดียวแล้วมาสรุปให้
นั่นแหละ
FC เบิ่ง
แม่นเพราะว่าตัวนั้นมันถูกอยู่เท่าใดก็เก้ากะล้านกับ80ปลายพันนี่แหละแล้วเพิ่นลด900,000คือกันก็เลยสองบวกนี่มันเท่ากันนะ900,000กับ900,000บวกกันเลยเป็นล้านแปด
เพราะว่า เพราะว่าตอนนี้เราสั่งแต่แบบนี้
แม่น
เป็นสามสุดเนาะแล้วบัดนี้ตัวนี้หันเป็นสามสุดอีกหั้นนะ
แม่น แม่นอ่ะไปเดี๋ยวเราก็สิได้ออกไปนอกเลยเพราะว่า
ไปโรงเรียน
เพิ่นนัดประชุมเนาะไปอันนี้เดี๋ยวมาแล้วเราจั่งเฮ็ดใหม่พอแต่มาฮอดเนาะ
ไปประชุม
ลงมาโรงเรียนประถมสมบูรณ์โนนสว่างบ้านทิพย์ยามใดก็เด็กน้อยหุ่มพึกยามนั้นดีใจแฮงที่ว่าเห็นทีมงานลงมามีแต่ FC ตัวแจ๋วของสองทิพย์ทั้งนั้นเลย ซึ่งในครั้งก่อนที่ว่าได้ลงมาโรงเรียนทิพย์เคยบอกกับน้องๆว่าถ้าแม่นน้องๆคนใดที่สามารถร้องเพลงน้ำใจเพื่อลาวได้ม่วนได้ดีแล้วก็ร้องจนสุดเพลงก็จะมีรางวัลให้มื้อนี้ก็เลยถามน้องๆว่าร้องได้บ่ซึ่งน้องๆว่าร้องยังบ่ได้ก็เลยบอกเพิ่นให้ไปซ้อมร้องอีกเพื่อจะมีรางวัลให้ในมื้ออื่นนั่นเอง ลงมาในโรงเรียนในครั้งนี้ก็ลงมาเบิ่งสถานที่เพราะว่าในครูเพิ่นบอกว่าให้ทิพย์มาเบิ่งการจัดสถานที่นำแหน่ตั้งแต่น้องๆเปิดโรงเรียนหรือว่านำใส่ต่างที่ยังบ่เคยมาถามความรู้สึกเดี๋ยวเรามาลองถามความรู้สึกของน้องๆว่าได้ตั้งได้โรงเรียนใหม่แล้วน้องๆรู้สึกจั่งใด
ได้นางตังใหม่แล้ววะ
ได้แล้ว
เป็นจะได้โรงเรียนกับตังใหม่
งาม
งามแล้วบ่
แหละ
งามเลยแต่ก่อนเป็นอะไร
แต่ก่อนขี้ได้
แต่ก่อนขี้ลายเดี๋ยวนี้งาม
นี่งาม
อย่าขีดอย่าเขียนใส่ฟ้าเด้อวันนี้เด้อหักษาไว้เด้อ
โดย
เขียนใส่คือเก่า
ห้องหมอจอดเลย
ผู้ใดเขียน
ห้องมาจนว่าเละ
ผู้ใดเขียน
บ่
บ่ฮู้เนาะบ่เขียนเด้อวันนี้มันบ่งามเด้อเฮ็ดให้งามๆแล้วเราก็ต้องรักษาไว้เข้าใจบ่
นี่ห้อง
มาเดี๋ยวไปโรงเรียนกันเนาะ
ทำอิฐหรือว่าตอนแรกนายครูถามทิพย์ว่าถ้าจะจัดพิธีมอบโรงเรียนในช่วงเดือนกันยายนหรือว่าตอนช่วงเดือนเก้าทิพย์สะดวกบ่ ซึ่งตอนนั้นทิพย์คิดว่ามันน่าจะยุ่งยาก เพราะว่าอาจารย์กับน้องๆนักเรียนหากำลังเปิดเทอมใหม่ และช่วงนั้นทิพย์ก็ยังยุ่งๆกับการเดินทางอยู่ ก็เลยคิดว่ายังบ่ค่อยสะดวก เอาไว้พร้อมกับช่วงวันครูหรือว่าเดือนตุลาเลย ก็เลยตกลงกันว่า 11 ตุลาคม ซึ่งจะจัดวันครูพร้อมเดียวกันเลย แต่ว่ามาใกล้สิฮอดวันครูแล้ว นายครูก็เลยจัดวันครูก่อน เพราะว่าย้านมันสับสนกับงานดังกล่าวนี้ ก็แม่นแท้ถ้ามาจัดพร้อมกันก็คือสิสับสนอยู่พอสมควรพี่น้อง ทำอิฐที่อาจารย์อยากจัดพิธีมอบรับโรงเรียนในช่วงเดือนกันยายนหรือว่าช่วงเดือนเก้า ก็คืออยากจัดตอนที่ว่าโรงเรียนมันยังใหม่ เพราะว่าถ้าโดนไปโรงเรียนหรือว่าฝาผนังอาจจะเปื้อนเปื้อ แต่ว่าก็เป็นธรรมดาเนาะพี่น้อง เพราะว่าเด็กน้อยเรียน แต่ว่าสีที่ใช้นี่ก็คือเป็นสีอะคริลิกรุ่นดีเลย เห็นว่าถ้าแม่นมันเปื้อนเปื้อก็สามารถเช็ดออกได้ แต่ว่ายังบ่ทันได้ลอง ครูคือแม่พิมพ์ของชาติ ซึ่งในแต่ละปีโดยเฉพาะก็คือเดือนตุลาคมเป็นเดือนที่มีความหมาย ก็คือวันที่ 7 ตุลาเป็นวันครูแห่งชาติ ซึ่งในแต่ละปีในแต่ละโรงเรียนเพิ่นก็จะจัดเฉลิมฉลองวันครูแห่งชาติอยู่เป็นประจำ ซึ่งในปีนี้เพิ่นก็จัดไปเรียบร้อยแล้วสำหรับโรงเรียนประถม ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่มีความหมายหลายอย่าง และทิพย์ก็ได้เฮ็ดกิจกรรมหลายอย่างช่วยเหลือสังคม และก็ปีนี้ก็มีโอกาสได้มาพัฒนาบ้านเกิดของเจ้าของ โดยเฉพาะก็คือโรงเรียนบ่อนที่ทิพย์เคยศึกษาร่ำเรียน เป็นต้นก็คือโรงเรียนอนุบาล โรงเรียนประถม โรงเรียนมัธยมโนนสว่าง แต่ก่อนนี้โรงเรียนอนุบาลก็จะบ่ได้ตั้งอยู่กับโรงเรียนประถมแบบนี้ แต่ว่าจะตั้งอยู่ที่เดิ่นบ้าน หรือว่าบ่อนที่ทิพย์ไปเรียนขับรถ แล้วก็สอนน้องแดนเรียนขับรถ โรงเรียนอนุบาลแม่นจะตั้งอยู่พุ้น สมัยที่ทิพย์เรียนอนุบาลหั้นยังใช้ใบ 50 กีบซื้อข้าวปุ้นกินอยู่ สมัยนี้ละแม่นมีแต่ใบพันขึ้นไปแล้ว แต่ว่าใบพันสมัยนี้แม่นซื้อข้าวปุ้นบ่พอ เล่าไปเล่ามาเล่าไปถึงอดีตซะไกลเลย ตั้งแต่เงินใบ 50 <laughs> กลับมาที่ปัจจุบันเนาะ ตอนนี้นายบ้านแล้วก็พร้อมด้วยคณะบ้านเพิ่นก็มาเบิ่งในการจัดสถานที่นำ ซึ่งนายครูทำอิดเพิ่นหาจัดทางข้าง แต่ว่าทิพย์ว่าน่าจะจัดทางหน้า แล้วก็ตั้งเต็นท์พร้อม แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้มีครูอาสามาใหม่ ซึ่งเป็นผู้ชาย พี่น้องยังจื่อได้บ่ในคลิปก่อนๆที่ว่าน่าจะมีครูเนาะสำหรับแต่ละโรงเรียน เพื่อว่ามีบางเวียกบางงานหามันต้องได้อาศัยผู้ชายในการเฮ็ดเวียก แล้วก็คือในครั้งนี้ก็กลับมานี่เห็นมีนายครูผู้ชายนี่ทิพย์ดีใจดีใจ แล้วก็ต่อไปถ้าทิพย์เฮ็ดกิจกรรมใดๆเกี่ยวกับโรงเรียนหรือว่าอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ คิดว่าครูอาสาหรือว่าผู้ชายที่ว่าเป็นอาจารย์นี่เพิ่นก็สิช่วยเวียกทิพย์ได้หลายเลย และทิพย์ก็สิได้เฮ็ดเวียกสะดวกยิ่งขึ้น นี่ก็คือสำหรับเวียกที่ทิพย์ลงมาเบิ่งนำครูอาจารย์ในมื้อนี้ แล้วก็น้องๆตอนนี้เพิ่นก็กำลังซ้อมฟ้อน แล้วก็น้องๆอีกกลุ่มหนึ่งเพิ่นก็กำลังซ้อมสำหรับการมอบดอกไม้ในมื้อต่อไป หลังจากเบิ่งเวียกแล้วตอนนี้ทีมงานก็สิได้กลับบ้านไปเพื่อเตรียมของอยู่ที่บ้านอีก ยังบ่ทันได้แล้วเทื่อ
ตอนนี้ทางโรงเรียนเพิ่นต่อสายไฟมาเลยพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นอยากได้พัดลมเนาะ ได้ยินครูเพิ่นเว้าว่านักเรียนจ่มฮ้อน แล้วก็เลยปรึกษากันว่า กับนักเรียนเนาะแม่ครูว่าเก็บเงินกันบ่นักเรียน <laughs> นักเรียนก็ตกลงกันเนาะว่าเก็บเงิน จากไต่พัดลมนะพี่น้องแต่ว่าแต่ก่อนกาทีมงานกาเบิ่งอยู่เนาะว่าเพราะว่าช่วงนั้นมันยังยากเพราะว่าท้องเรียนบ่มีไฟพี่น้องคิดยันเฮามีพัดลมแต่บ่มีไฟเนาะแต่ตอนนี้คือสายไฟพร้อมแล้วพี่น้องถ้าว่ามีพัดลมก็คือสามารถติดได้เลยเนาะ
หลังจากออกจากโรงเรียนมาก็มาแวะเอาหมากบาน เพราะว่าเอาหมากบานมาแวะสูบร้านหมู่เพิ่นก็สูบให้ฟรีบ่คิดเงินเลย ก็มาซื้อขนมอยู่ที่ร้านเอื้อยสุกหรือว่าร้านติดกับแม่ทิพย์ รอบนี้บ่ได้อุดหนุนร้านแม่เพราะว่าทิพย์ไปในเมืองทิพย์ก็ซื้อเครื่องจากในเมืองมาเลย
ตอนนี้กลับมาฮอดบ้านแล้วก็ เตรียมขนมขึ้นมาจะแพ็คให้เด็กน้อยมื้ออื่นพี่น้องซื้อทั้งหมดอยู่4แก๊สเนาะ
ไม้ลำเดียวล้อมรั้วบ่ไขว่ไผบ่พร้อมแปงบ้านบ่เฮือง ทิพย์ก็โชคดีที่ว่ามีทีมงานคอยช่วยในทุกๆกิจกรรม ถ้าแม่นกิจกรรมใดที่ต้องการคนช่วยหลายหรือว่าต้องการทีมงาน เอิ้นหาทีมงานนี่ก็บ่เคยยากเลยพี่น้อง เอิ้นยามใดก็มายามนั้น ทิพย์ก็ถือว่าโชคดีหลายเติบที่ว่าทีมงานคอยช่วยเหลือ บ่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆ หรือว่าเฮ็ดโรงทาน แล้วก็แพ็คเครื่องแพ็คของแนวนี้ หรือว่าไปเฮ็ดกิจกรรมอยู่ทางด้านนอก ทีมงานก็คอยช่วยคอยสนับสนุนอยู่เคียงข้างทิพย์มาโดยตลอด ก็บ่แปลกเลยที่ว่าบางเทื่อทิพย์ก็สิจัดงานเลี้ยงทีมงาน ก็คือเป็นการให้กำลังใจ ถ้าแม่นงบบ่หลายก็เฮาก็จะกินเลี้ยงเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศพี่น้องก็คือสิได้เห็นอยู่ที่ทิพย์ไลฟ์สดไปมื้อก่อนแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้คือเก่า คลิปต่อไปก็เป็นคลิปมอบโรงเรียนหลังจากที่ซ่อมหรือว่าปรับปรุงนั่นเอง สำหรับตอนนี้ทีมงานก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดี